ทุกวัน ถึงแม้ว่าฉันและเธอจะ
สนับสนุนโดย
ทะเลาะกัน
Magic Farm
โกรธนานแค่ไหนเพื่อนกันสุดท้ายก็เป็นดังเดิม
พิซซ่าฮัท
พอดีไหมคะ อุ้ย เอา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  เอา
พอดี
น่า
สุดๆเลยค่ะ หายใจแทบไม่ได้
แหม เออ เอาเอาชุดนี้เลยนะคะ
โอ้ คือมันพอดีเกินไปนิดนึงอะค่ะ
เออถ้างั้น งั้น ชุดนี้ไหมครับผมว่าสวยดีนะ หรือหรือว่าเพราะเห็นเห็นเห็นน้องหนอนใส่บ่อยก็เลยดูสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อื มชุดมันดีของมันอยู่แล้วล่ะค่ะ
เหรอ อ้าว
อ้าว
ไม่ลองดูเหรอครับ
อ้าว
อ่ะ
โอ๊ย โทษโทรศัพท์ในกระเป๋าขวาค่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ครับ
งั้นขออนุญาตเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ได้
แหมกระดูกสะโพกแหลมจ้ะ อ่ะค่ะ
ฮัลโหล ฮะว่าไงนะ ใครไปเป่าประกาศว่าฉันจะพาหนุ่มหล่อไปงานเย็นนี้ อ้าวแน่นอนก็นี่ไงแต่งตัวด้วยกันอยู่นี่แหละเจอกันเจอกัน เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ว้าวหนุ่มหล่อที่ไหนคะเนี่ย
แหมรุ่นน้องอะค่ะคุณเอกคุณหนอไม่รู้จักหรอก โอ๊ย เท้าคุณนิดาสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ คือพอดีผมต้องรีบนะฮะเพราะว่าคิวต่อไปเนี่ยผมต้องไปรีดผ้าต่อ ไม่งั้นเดี๋ยวผมรีดชุดคุณนิดาไม่ทันนะครับ
อ๋อเหรอคะอ่ะงั้นก็ตามสบายเลยค่ะ
ครับผม
คุณเอกกับคุณหนอจะไปช่วยก็ได้นะคะเดี๋ยวนิดาเลือกเองค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรครับ เราต้องเคารพข้อตกลงครับ
โอ้ น่ารักจังเลยลูกพี่เอกเราโชคดีมีลูกน่ารักนะพี่
ครับ
ลูกพ่อ
เนาะ ลูกแม่
โชคดีจริงๆค่ะแม้กระทั่งการจับฉลาก มันบังเอิญไปหรือเปล่าคะน้องสาม
ไม่นี่ครับ เพราะว่ามีความน่าจะเป็นสองในสามเลยนะครับ
แล้วมีความน่าจะเป็นสามในสามไหมคะ
ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายความน่าจะเป็นให้กับคุณนิดาเข้าใจดีกว่าครับ
เออเนี่ยไม่เป็นไรค่ะถูไปเลยถูรีบๆเลย
ได้หนังสือมาแล้วอ่ะจะได้เริ่มทำงานสักที อย่างเงี้ยต้องฉลองกันหน่อย
นี่ดูแลหนังสือพี่ดีๆด้วยนะ อย่าให้ยับ
แต่ฝนน่ะไม่เคยทำหนังสือพี่ฟ้ายับเลยนะ
เคยแต่ทำหาย
ถูกต้อง แต่อย่างน้อยอ่ะทำหายโดยที่ไม่ได้ยับละกัน
แต่เล่มนี้เนี่ยห้ามทั้งยับทั้งหายเลยนะ เพราะเล่มนี้พี่ชอบมากแล้วก็หาซื้อไม่ได้ด้วยเข้าใจไหม
ค่ะอ่ะ
ใจ
ฉลองกันหน่อย อืม เปรี้ยวกำลังดี
หวานกำลังโดน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ก็ไหว้ขอให้มันเปิดติดแล้วก็ทำงานไม่ขัดข้องไง
ฟ้า เอ่อขอยืมไดร์เป่าผมหน่อยดิ
อ๋อคุณกวินยืมไปอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็คงเอามาคืนอ่ะเพราะฉันต้องใช้เป่าตุ๊กตาต่อ
เอ้ยเอ่ออันที่สีน้ำตาลนั่นปะ
อืม
ที่มันเพี้ยนเพี้ยนหน่อยปะ
ใช่ อย่าเปิดไปเบอร์แรงสุดนะเพราะว่ามันจะเสียเลย
อุ้ย
ทำไมหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ฮัลโหล อ้าวสมนึกเหรอ ฮะ ฟ้าจะรีบใช้ได ครับครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมรีบเอาไปคืนให้ ครับ
อ้าวแล้วยังไม่ไปกินบุฟเฟ่ต์เหรอ
ไปได้ไงอ่ะ ไดเสียนี่ ฉันไม่น่าไปยืมฟ้ามาเลยว่ะต้องรีบใช้ด้วย
แล้ว ใครทำเหรอ
แกไม่ต้องมาย้ำได้ไหม เออขอโทษแล้วกันที่ว่าแกว่าชอบทำของพังอ่ะ
อืม แล้วซ่อมอะไรไหมอ่ะ
ไม่ไหวว่ะ เอาไปให้ที่ร้านซ่อมก็ไม่ทันแล้วด้วยฟ้าเขาต้องรีบใช้อ่ะ
อืมอืม
ฉันว่านะฉันไปบอกความจริงกับเขาดีกว่า เผื่อเขาจะหาอันใหม่มาใช้ทัน อีกอย่างนะ เป็นลูกผู้ชายอ่ะ มันกล้าทำมันต้องกล้ารับวะ แล้วถ้าทำแล้วไม่กล้ารับนะฉันก็เป็นพวกไอ้ขี้ขลาดตาขาวทำอะไรแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
แล้วเป็นพ่อเหรอพี่
ทำไมหรอ
เอ่อ พี่อย่าว่าตัวเองเลยนะผมสงสารตัวเอง อ่ะ ผมสงสารพี่อ่ะ
กรีดฉันถ พ่อเรื่องใดมาแล้วนะ
เรื่องใดอะไรหรอ
ก็กิจเพิ่งทำไดเสียอีกอันไงคะน่ะอันนี้ไง
ฮะ
เอ้ยเอ้ยขอบใจมากนะ ไปไปได้แล้วไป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 
อ้าวพี่กวินกำลังซ่อมอยู่เหรอคะ ตกลงจะให้ฉันหาช่างซ่อมหรือนายจะซ่อมเอง
ตกลงว่าไง
เออไปได้แล้วมั้งไป
เดี๋ยวก่อนสิคุณน้อง คุยกันก่อน
แกรนด์โฮเทลนี่สุดยอดเลยนะครับ แหม <laughs> น่าเสียดายนะไปกับมือใหม่หัดกินคงลำบากน่าดูเลยแหละ ผมแนะนำอะไรให้เอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้อแรกที่สำคัญก็คือว่าต้องอย่าตักเยอะครับ บางคนนี่กะเอาให้คุ้มไงตักมาเยอะเลยแล้วมานั่งกินเนี่ยไม่ได้เลยนะ มันเย็นชืดหมดแถมการลุกเนี่ยมันเป็นการย่อยไปในตัวด้วยอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณนิดาจะไปบอกน้องกวินให้นะคะ
แล้วอีกข้อที่สำคัญก็คือว่าต้องไปกับคนที่กินบุฟเฟ่ต์เป็นเท่านั้นนะครับมันจะได้อรรถรสในการกินมาก
คุณละนองคะ
ชวนผมไปแทนน้องกวินนะครับ
No ฮัลโหล น้องกวิน ฮะ แต่ว่า ค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่แต่ว่าไดเสียมันซ่อมทีหลังก็ได้นะคะ น้องกน้องกวิน โอ้โห
คุณนิดาครับ
คะ
น้องหนอเขาบอกว่าต้องเอากระเป๋าใบนี้ไปด้วยถึงจะครบชุดครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะตกลง ไปกับชายหนุ่มคนไหนล่ะครับ หรือว่า
อย่าแม้แต่จะคิด
ถ้างั้นก็
น้องเขาไม่ว่างอะค่ะ ทำใจยาก
ทำใจอะไรยากครับ
คุณเอกไปกับคุณนิดานะคะ
เอาเฮ้ยผมจองไว้ก่อนนะ
เฮ้ยไม่ได้เขาชวนฉัน
เฮ้ยแต่ฉันกินบุฟเฟ่ต์คุ้มกว่านะ ไม่ต้องห่วงคุณนิดาผมสัญญาเลยผมจะกินให้คุณนิดาคุ้มเลย
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสน